เดือนกว่าๆค่ะ
เดือนกว่าๆแล้ว นะครับ ก็คือฉีดไปกี่ครั้งละ
ตัวนี้สองครั้งแล้วค่ะ
สองครั้งแล้ว จากที่คุณเหมียวใช้ตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ ประหยัดต้นทุนนะครับ ไปมากน้อยแค่ไหน
ครึ่งต่อครึ่งค่ะ
ครึ่งต่อครึ่ง สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการดูแลไร่ข้าวโพดนะครับ ให้มีผลลัพธ์ใหม่ครับนะครับ เรียกว่าลดต้นทุนนะครับ เพิ่มผลผลิตและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงที่จะร่วมสาธิตไปกับเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวค่ะ ชื่อนาตยาใจขานนะคะ อยู่บ้านหม้อ ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายค่ะ
อ่า แปลงข้าวโพดของคุณเหมียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สมบูรณ์มากเลยนะครับ เขียวสวยฝักมาเต็มๆครับ อ่ะคุณเหมียวครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการปลูกข้าวโพดแบบง่ายๆกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะคุณเหมียวเริ่มต้นอะไรยังไงครับ
เราก็ไถไถก่อนนะคะ ไถแล้วเราค่อยมาขึ้นร่องขึ้นร่องแล้วเราก็ค่อยมาฉีดโฟซอยค่ะ
ครับ อ่า ปรับสภาพดิน
โฟซอยใช่ค่ะ
อ่า ปรับปรุงบำรุงดินด้วยโฟซอยก่อนเลย
ค่ะ
วิธีการใช้อัตรา
หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ
อืมนะครับ
ตัวนี้
เมื่อไถเสร็จขึ้นร่องเสร็จปุ๊บก็ฉีดด้วยโฟซอย
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วยังไงต่อครับ
ต่อไปเราก็มาเตรียมเม็ดข้าวโพดค่ะ ห้ากิโล
นะครับ
ต่อห้าช้อนโฟโฟทีค่ะ
อืม นะครับ
คลุกเคล้าใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ เอาโฟทรีมาคลุกกับเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด
ใช่ค่ะ
อัตราส่วนที่คุณเหมียวใช้ก็คือ ห้ากิโลกับ ห้าช้อน
ค่ะ
อ่า แสดงว่า หนึ่งช้อนต่อ หนึ่งกิโลกำลังดี
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วคุณเหมียวก็เอามาหยอดปลูก
ค่ะ
นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ต้นนี้ขึ้นมาแบบสวยค่ะ
อืม
เสมอกันค่ะ
อืม นะครับ สวยเสมอกัน
ใช่ค่ะ
นะ
ตัวนี้มันน่าจะเร่งรากค่ะ
เออ นะ ช่วยเร่งรากไปในตัวเนาะอ่า
ค่ะ ค่ะ
บวกกับใช้โฟซอยปรับสภาพดิน
ค่ะ
อ่ะ แล้วยังไงต่อครับ
พอขึ้นมาได้สักหน่อยเราก็ประมาณสิบห้าวันหรือยี่สิบวันเราก็ใช้โฟทีกับโกค่ะ
อืม
ฉีด
โฟทีอัตราส่วน
อันนี้หนึ่งช้อน
อะมิโนโก
ห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซี ผสมต่อน้ำ
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
ค่ะ
อ่า ฉีดครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ฉีดครั้งที่สอง ตัวนี้ก็สองช้อน
ครับ อ๋อขยับเป็นสองช้อนเลย
เพราะมัน ค่ะ
ครับ อ่า
ไอตัวนี้ก็เหมือนเดิม
หนึ่งฝา
หนึ่งฝา
ห้าสิบซีซี
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมสรุปให้ครับ ก็คือเมื่อเราใช้โฟซอยปรับสภาพดิน โฟทีคลุกเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ข้าวโพดอายุ สิบห้า วัน ฉีดพ่นโฟทีผสมอะมิโนโกรใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราก็นะครับ นะครับ มาเพิ่มโฟทีจากหนึ่งช้อนเป็นสองช้อนตอนต้นข้าวโพดอายุประมาณเดือนกว่าๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ด้วยโฟทีสองช้อนกับอะมิโนโกอีกหนึ่งฝา
ใช่ค่ะ
อืม สุดยอดจริงๆ อ่า โอเคนะครับ ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็นเนาะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็น่าจะมีอายุเท่าไหร่ละต้นข้าวโพดที่เราเห็นด้านหลัง
ตัวนี้น่าจะเดือนกว่าๆค่ะ
เดือนกว่าๆแล้ว นะครับ ก็คือฉีดไปกี่ครั้งละ
ตัวนี้สองครั้งแล้วค่ะ
สองครั้งแล้ว อ่ะ และสุดท้ายครับ อย่าลืมครับว่าเอาอะมิโนเลสนะครับหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ฉีดพ่นช่วงข้าวโพดเป็นฝักครับ ก็จะช่วยเพิ่มสีสัน เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มโปรตีนให้กับต้นข้าวโพดของเรา ให้มีผลผลิตที่เรียกว่าเพิ่มขึ้น เพราะเราต้องเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมครับ อ่า และที่สำคัญครับ ต้นข้าวโพดก็จะเขียวสมบูรณ์แบบนี้จนเก็บผลผลิตเลยครับ อ่า คุณเหมียวครับ จากที่คุณเหมียวใช้ตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ ประหยัดต้นทุนนะครับ ไปมากน้อยแค่ไหน
ครึ่งต่อครึ่งค่ะ
ครึ่งต่อครึ่ง
ใช่ค่ะ
อืมนะครับ ดีไหม
ดีค่ะ
อ่า ปลอดภัยด้วยไหม
ปลอดภัยค่ะ ตัวนี้มันไม่ไม่อันตรายต่อร่างกายค่ะ มันเป็นคล้ายๆมันเป็น
อ่า
แบบคล้ายกับ คนก็ได้ไม่ไม่อันตรายต่อร่างกายค่ะ
อ่า อืม ไม่เหม็นด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่เหม็นไม่เป็นอันตราย
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ประหยัดและก็ลดต้นทุนจริงเพิ่มผลผลิตได้ครับ
ค่ะ
อ่า แล้วเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ
อ่ะ จะใช้ต่อไปไหมครับแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ่า อยากจะบอกอะไรพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเหมือนเราบ้าง
อย่าลืมเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ มันใช้ดีมากๆเลยค่ะ
อ่า ห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับ อ่า
มันมันแทนได้แทนปุ๋ยได้เลยค่ะนี่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า อ่า เพราะเราทดสอบแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณคุณเหมียวมากครับ แล้วก็นะครับ ติดตามกันใหม่ครับ กับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ